โอ้โหบรรยากาศยามเช้าวันนี้ฮะ มุมกาแฟของน้าเล็กฮะ ดูไม้สวยๆฮะ มีแต่กิ่งไม่มีใบฮะ นี่แหละ พญาไร้ใบฮะ สุดยอดจริงๆ เลี้ยงแล้ว ทนทานแบบนี้ สู้แดดสู้ฝนทนแล้งเนี่ย เยี่ยมเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆน้าเล็กก็พามาจิบกาแฟแล้วก็ ชมไม้ประดับของน้าเล็ก เนี่ย ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังกันนะ ไม้เราเลี้ยงยังไงจึงได้งามแบบนี้ เลี้ยงไม้แบบไหนที่เหมาะกับตัวเรานะ หลายคนเนี่ยพยายามหานะ ไม้มาปลูกมาเลี้ยงแต่ว่า เลี้ยงแล้วก็ตาย เลี้ยงแล้วก็ไม่รอดเลี้ยงแล้วก็ไม่งาม แต่ถ้า เราศึกษาจริงๆแล้ว บางทีไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรามันเกี่ยวกับ ไม้ อีกส่วนหนึ่งนะ เราก็คือองค์ประกอบของการที่จะไปปลูกไปเลี้ยงแค่นั้นเอง ไม้มันชอบแบบไหนชอบบรรยากาศแบบไหน บางที คิดว่าตัวเองเลี้ยงเก่งที่ไหนได้มันไม่ใช่ มันก็อยู่กับธรรมชาติของมันแบบนั้น นะ เพียงแต่ว่า เรา จัดให้เขาอยู่ในมุมในที่ที่ถูกต้องหรือเปล่า นะ อันนี้คือพญาไร้ใบนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ มีราคาเหมือนกันนะคนที่ ชอบปลูกชอบเลี้ยงเนี่ย ซื้อหาไปปลูกเนี่ย สวยงามฮะ อันนี้นะเล็กก็ปลูกไว้ใน กลางแดดนะ เพราะว่าพวกนี้พญาไร้ใบเนี่ย เป็นเหมือนกับไม้พวก ทะเลทรายนะ เป็นไม้ที่ชอบแดด แล้วก็ทนแล้งได้ดีด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะ ถ้ารากของเขานะ สามารถที่จะลงไปหาอาหารได้แล้ว ยึดดินได้แล้วอะไรพวกนี้ สบายเลยฮะ ปล่อย ให้เขาหากินเองเลย น้ำอยากจะลดบ้างก็ได้ไม่ลดก็ได้เขาอยู่ได้ฮะ แต่ถ้าลดแล้วใส่ปุ๋ย งามฮะงามมากๆงามแล้วกิ่งใหญ่กิ่งอวบนะฮะนี่ ดูกิ่งแบบ สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็น พญาไร้ใบเขากวางนะ เนี่ยตัดเป็นกิ่งกิ่งขายกิ่งละ10 บาทก็ได้เนี่ยนะ แต่เอาไปจัดสวนเนี่ย อีกมุมหนึ่งที่เกี่ยวกับพวก ไอ้ ตะบองเพชรเนี่ย พอตะบองเพชรมันก็ไม่มีใบใช่ไหมเอาไปจัดสวนโซนแบบนี้เนี่ย สวยงามฮะ ต้นนี้ก็ได้จากเฮียป๋องมานะ ต้นเล็กๆเฮียป๋องเอามาฝาก น้าเล็กก็เอามาปลูก แล้วขยายไปเรื่อยๆตอนนี้ขยายแบบได้เยอะแยะเลย แบ่งปันคนอื่นปลูกบ้างนะ นี่แหละไม้ที่เราปลูก เราเห็น เราชมมันก็มีความสุข เราไม่ต้องไปเห่ออะไรกับชาวบ้านเขาที่เขาปลูกไม้แพงๆนะ ก็เหมือนหลายคนที่ ไปหลงกับ บอนสี ซึ่ง ไม่ใช่บอนสีไม่ดีบอนสีเขานะถือว่าสุดยอดแต่ว่า ตัวเราเองไม่เหมาะกับบอนสี ไปหลงกับไม้ราคาแพงโอ้โหชื่อนู้นชื่อนี้ราคาเป็น พันเป็นหมื่น แต่พอจริงๆแล้วมันก็ เป็นแค่ ไม้ธรรมดานี่แหละ เพียงแต่ใบมันสวยแค่นั้นเอง สวยแล้วไม่คงทนนะ แต่พวกนี้ฮะเลี้ยงแล้วโอ้โห คงทนอยู่นานเดี๋ยวนาเล็กจะพาไปดูว่านาเล็กปลูกทิ้งขว้างยังไง มันก็ยัง สวยงาม ไม่ได้รดน้ำเลย ตัวนี้รดบ้างนะ ส่วนอีกตัวนะแทบไม่ได้รดเลย นี่ฮะอีกชุดหนึ่ง ปลูกทิ้งริมคลองเลยให้มันสู้เผชิญกับพวก เถาไม้ต่างๆโหเนี่ย เห็นไหมฮะ มันสวยงามไหม เนี่ยใบไม้ตกมาใส่มาเสียบเนี่ยน้าเล็กก็ไม่ได้จัดการหรอกก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบ ธรรมชาติฮะ เขาก็จะได้สู้ได้เผชิญกับ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเขา นี่ ปลูกสองต้นคู่กันเลย ต่อไปก็เป็นต้นใหญ่ เรามีแค่นี้ปลูกไว้ทิ้งไว้แค่นี้เดี๋ยวต่อไปว่า สามารถที่จะ ตัดขายได้นะ ขายกิ่งฮะนะ บางคนต้องการกิ่งเอาไปชำนะพวกนี้ปลูกง่าย ตัดกิ่งชำแค่นั้นเอง ขายกิ่งกิ่งละ5 บาท10 บาทเนี่ยได้เลย ใครสนใจก็ทักมาได้เดี๋ยวน้าเล็ก ส่งให้นะ คือน้าเล็กมีทั้งสองสายพันธุ์มีสายพันธุ์ ไทยธรรมดานะ ไทยบ้านๆเราแล้วก็ สายพันธุ์อันนี้เป็น เขากวางนะเขากวางจะสวยกว่า เหมาะสำหรับจัดสวนนะ แบบแรงๆเนี่ยชอบเลย ให้ดูทั้งสองต้นนะ ปลูกทิ้งไว้ในป่า นี่แหละคนรักธรรมชาติชอบธรรมชาติเนี่ย ก็มุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่ารกก็ได้ นะแต่น้าเล็กชอบแบบเนี้ยนะ ถ้าจะยืมคำ พี่มาใช้นะคุณพี่อารมณ์นะท่านบอกว่า ก็กูชอบ คนนั้นจะบอกว่าต้องทำอย่างนี้สิต้องทำอย่างนั้นสิบอกไม่ใช่ ก็กูชอบ อย่างนี้ฮะ ก็ เป็นคำแบบไทยๆนะไม่ใช่ไม่สุภาพนะแบบไทยๆเดิมๆนะ สมัยพ่อขุน นี่แหละความสุขของเรามันไม่เหมือนกันนะ นั่นเลยก็เก็บมาฝากนะเช้าๆกับมุมกาแฟที่อยู่กับธรรมชาตินะฟังเสียง นกนะฮะ ลองมุก เนี่ยใช้โสตประสาทของเราเนี่ยฟัง เห็นไหมฮะเสียงนก แล้วก็ สายตาก็มามองกับต้นไม้สบายๆปากลิ้นกายเนี่ยมาสัมผัสนะ สัมผัสลมเย็นๆ จิบกาแฟโอ้ นี่แหละประสาทสัมผัสทั้งห้าเรา ได้ มาสัมผัสแบบนี้ มันทำให้ร่างกายเราจิตใจเรา มันสดชื่นนะ พร้อมที่จะไปเชิญใน การทำงานในแต่ละวัน นะ จิบกาแฟกับน้าเล็กนะพร้อมกับ ชมธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติ นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ